ถ้าพี่น้อง จะพาพี่น้องทำมาสอบจาก บ่หลายครับเอาจากครึ่งนึงนะครับเพราะว่าใช้เวลาจะน้อยหนึ่งนะครับ ใช้เวลาโดนหลายกระโดดนะครับเอากราบพร้อมกันครับ ครับ โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยาสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะถาระหัง
ตะยัว ตะยัว ตะยัวไอ้มโหรีโมพังทุกบักมโหรีเวลียเป็นบาทมโหรี
ปิเต หิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปาจิมาชนะกานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเลทุกขตาปัญญกาลภูเทปฏิคันนาตุ อามากังติกรัตตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
เราเรียกดักบาท
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
กับมโหรี
สังฆังนามามิ อันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาคณมะกลังกะโลมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันตมยังพุทธาภิสุติงกะโลมาเส ตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต
ดอด
โลกาวิทู
หลักนี่ดอดพัดลม
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานั งพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมาลกังสพรหมกัง สัสสมณพรหมณิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญา สัจจิกัตตวาปเวเท สิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัตตังสัพพยัญชนะเกวลาปริปุณังปริสุทธังพระมจาริยังปกาเสสิ ตามังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ตามังภะคะวันตังศิลสานา มิ อันธมยังธรรมาภิตุติงกะโลมาเส โยโส สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิสิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วินโยหิ ตามังธัมมังอภิปูชยามิตามังธัมมังศิลสานา มิ อันตมยังสังฆาภิตุติงกะโลมาเส โยโสสุปฏิปัน โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีกิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเจตังโลกัสสะ ตามังสังฆังอภิปูชยามิ ต ตามังสังฆังศิรสานามามิ เป็นแนวเลย เป็นแนวนี้ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังวันเตวิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น ปะทมังปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่ง ปะทมังปิธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่ง ปะทมังปิสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่ง ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สองทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สองทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สามปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยา มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่โกหกหลอกลวงสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้ สีเลนะสุขติงยันตี คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันตีจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุปฏิปตังปฏิปนังโคสามิปฏิปตังปฏินังโคสามิปฏิ ปฏิปตังปฏิตังโคสามิปาปนังกโรมิ